จ้าแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ของสาวบ้านดุงจ้า มาเด้อจ้ามาแซ่บนำกันมื้อนี้สาวบ้านดุงบ่ได้มาข้าวจ้าบ่ได้มาข้าวเหนียว ก็เลยต้องกินข้าวข้าวสวยที่เหลือแช่ตู้เย็นไว้จ้ามาจ้ามาแซ่บนำกัน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวบ้านดุงในสวีเดนอีกแล้วจ้า นี่สาวบ้านดุงพามากิน แกงไก่ใส่หน่อไม้แซ่บๆจ้าตอนตอนบ่ายจ้าอยากจ้า มาเด้อกินนำกันจ้านี่จ้าหน่อไม้ส้มจ้ามาแซ่บกับสาวบ้านดุงเด้อจ้าอืมแซ่บคักจ้ากินจนสิหมดจ้าแซ่บหลาย แกงถุงหนึ่งจ้าหน่อไม้ส้มจ้ามาจากไทยกินข้าวจนหมดจ้ะเหลือแต่แกงหน่อไม้ก็เกือบหมดจ้ะเหลือแต่ไก่จ้ะ แซ่บหลายจ้า ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามรับชมช่องสาวบ้านดุงเด้อจ้า และเป็นกำลังใจให้สาวบ้านดุงจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า